ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับ Kawasaki Siammotorbike เรานะครับผม มีเรื่องเกี่ยวกับโช้ครถวิบากมาแนะนำเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับว่าโช้ควิบากที่เป็น Upside Down กับโช้ควิบากที่เป็น Telescopic เนี่ยแตกต่างกันยังไง ว่ากันเลยครับผมอ่ะมาพูดถึงเรื่องตรงนี้เลยครับ โช้คที่เป็น Upside Down นะครับผมถ้ามุมมองนะครับของรถเนี่ยเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับโช้คที่เป็น Upside Down เนี่ยเรื่องการรับแรงกระแทกนะครับการโยนตัวของตัวรถเนี่ย รถนะครับจะซับได้ดีกว่าแน่นอนนะครับซับได้ดีกว่ายังไงก็เหมือนเราเอาโช้คนี้กับทีนี้แรงกระแทกที่ได้รับกับรถเนี่ยมันจะน้อยลง นะครับ แต่ Upside Down เนี่ยเรื่องความสวยงามไม่มีที่ติแน่นอนครับแต่ว่ามีข้อแตกต่างอะไรยังไงกับ tele พูดง่ายๆว่าโช้ค Upside Down นะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่าจะได้ชัด เห็นไหมครับเขามีตัวกาดกันฝุ่นให้กันขี้โคลนให้เพราะ Upside Down เนี่ย ถ้าเกิดไปลุยจริงแล้วเนี่ยนะครับพวกคราบสกปรกนะครับที่เข้าไปเนี่ย มันเข้าไปได้ง่ายมากนะครับต่อให้มีซีลกันฝุ่นนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งนะครับที่เราเข้าป่า หรือว่าเอาไปลุยมาเนี่ยหรือว่าไปขับขึ้นเขาลงห้วยที่เราเจอกันมาเนี่ย เราต้องรีบเอาน้ำชะล้างมาให้ดีนะครับไม่งั้นอ่ะมันจะมีปัญหาต่อไปนะครับอันนี้คือ Upside Down นะครับที่เราจะแจ้งกับ อ่าพูดตรงๆว่ากับ เค แอล เอ็กซ์ ร้อยอ่าสองสามศูนย์เนี่ยผมว่ามันเป็นถ้าเป็นตัวตัวนี้เขาเรียกว่าตัว เอส เอ็ม นะครับตัวนี้จะเหมาะ กับ ทางวิบากแล้วก็ ทางที่เป็นกึ่งออฟโรดเนี่ยได้ใช้งานดีมากนะครับ นะครับเรื่องโช้คนะครับโช้คที่ให้มาก็เป็นโช้คโชว่าด้วยนะครับส่วนที่เป็น telescopic เนี่ยผมต้องบอกเลยว่า โช้คนะครับ มันจะให้มาเป็นมีซีลกันฝุ่นนะครับซีลกันฝุ่นมีอยู่แล้วรุ่นนี้ก็มีนะจะมีตัวครอบนะครับกันฝุ่นเข้าน้ำเข้านะครับส่วนแรงซับแรงกระแทกนะครับจะโยนดีมาก คือส่งกำลัง โช้คส่งกำลังหารถเนี่ย หาคนขับอ่ะ ได้ได้ได้ดีกว่า ส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ในในในความรู้สึกของผมนะครับแต่เปรียบเทียบนะครับแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ลูกค้านะครับพูดถึงเรื่องการดูแลรักษาโช้คนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยรถวิบากนะครับหลังจากเข้าป่านะครับทำความสะอาดแล้วก็เช็คโช้คให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับลูกค้าจะได้เห็นแกนโช้คของท่านเป็นรอยครับเป็นรอยเส้นเล็กๆบางๆนะครับแต่อย่าลืมนะครับปัญหาเล็กๆนะครับจะทำให้กลายเป็นปัญหาใหญ่ในการเสียค่าใช้จ่ายในอนาคตนะครับเพราะว่าแกนโช้ค แพงมากนะครับอันนี้แนะนำลูกค้าไว้นะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่า เจ้า telescopic กับโช้คหัวกลับเนี่ยข้อแตกต่างและข้อได้เสียกันเนี่ย ไม่แตกต่างกันมากนะครับนิดเดียวแล้ววิธีการดูแลรักษากันก็เหมือนกันนะครับ ส่วน เค แอล เอ็กซ์ สองสามศูนย์ เรานะครับ ก็จะมีโช้คนะครับ ตั้งแต่ตัว Upside Down นะครับ อย่างตัว เอส เอ็ม ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว Standard ที่เป็นโช้ค Telescopic ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใช้งานเลยนะครับ กับโปรโมชั่นดีๆเดือนนี้นะครับ มันจะให้สูงสุดถึง แปดพัน บาทนะครับ Gift Voucher สูงสุดถึง แปดพัน บาทนะครับ ย้ำนะครับ อย่างรุ่นนี้ก็รองลงมาครับ อาจจะได้ สี่พัน แล้วก็มี หกพัน นะครับผม ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าที่ Kawasaki Siammotorbike ของเรานะครับ มีรถให้ทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมแน่นอนนะครับ และกับโปรโมชั่นดีๆที่นี่นะครับ ลองเข้ามาคุยกับเราได้นะครับ แล้วก็จบ trick สั้นๆของโช้คนะครับ Telescopic กับหัวกลับนะครับ แตกต่างกันยังไง แล้วก็แจ้งวิธีการดูแลโช้คคร่าวๆให้ลูกค้าทราบไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เอารถที่ไหนนะครับ คิดถึงได้ที่สยามมอเตอร์ไบค์นะครับ ขอบคุณครับ